สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ เอาใจคนชอบรถใหม่ครับ ใครที่มอง จี ยี่สิบ ครับ สามสองศูนย์ ดี Sport นะฮะ รถมือเดียวเท่านั้นครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ มีวารันตีให้ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และตัว BSI มีถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียวครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ กับเจ้า จี ยี่สิบ สามสองศูนย์ ดี Sport ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ที่สนใจรีบด่วนๆเลยครับ ตามมาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าครับ เอาใจสาย Bimmer กันหน่อยครับ ใครที่เป็นสาวก Bimmer ครับ รับประกันได้ว่าปฏิเสธไม่ลงเลยว่า จี ยี่สิบ เนี่ยเป็นรถที่มีความสวยและเตะตามากๆนะครับ คันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็น สามสองศูนย์ ดี ครับ เป็นตัวสปอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกชุดแต่งต่างๆเขาเนี่ยก็ตรงรุ่นตรงปีของเขาเลยนะครับ มาดูกันที่โคมไฟหน้าก่อนครับ ตัว จี ยี่สิบ เนี่ยไฟหน้าเขาเป็นแบบ BMW แอล อี ดี แล้วนะครับ ลักษณะของวงแหวนที่เป็น Daytime Running Light ของ BMW เนี่ยคันนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของขีดด้านล่าง ในส่วนของด้านล่างของไฟหน้าต่างๆ ลักษณะโคมไฟทุกอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ จมูกใหญ่มาก เป็นลักษณะสีดำเงากรอสแบบนี้นะครับ โลโก้ บี เอ็ม นะครับ ใหม่เว่อร์ๆเลยนะครับ แปะอยู่ตรงฝากระโปรงหน้า ตัวกันชนหน้าของเขานะครับ ก็เป็นกันชนหน้าแบบสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง ก็เป็นกันชนที่มีลักษณะแบบ two-tone นะครับ ตัดกันไปทั้งคันเลยระหว่างสีขาวและสีดำนะครับ รับประกันว่าเฟี้ยวแน่นอนครับคันนี้ฮะ ตามมาดูทางกันดีกว่าครับ มาถึงทางด้านข้างครับ ตัวล้อของเขาเป็นล้อขอบ สิบแปด ครับ เป็นล้อตรงรุ่นของเจ้า จี ยี่สิบ ที่เป็นตัวสปอร์ตนะครับ รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ตัวยางเนี่ยเป็นยางดันลอปนะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งผ่านมาแค่ปีเดียวนะครับ สภาพยางยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับ กระจกมองข้างครับ มีในส่วนของไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ในตัว สามารถพับได้กางได้และปรับองศาได้หมดทุกอย่างนะครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์มากๆ ขอบประตูนะครับที่เป็นลักษณะสีดำกรอสนะครับ ล้อกันไปทั้งคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังหน้าชุดกันชนหน้ารวมถึงแผงประตูต่างๆ ขอบประตูต่างๆ ทุกอย่างนะครับ เป็นแบบสลับกันระหว่างสีขาวและสีดำนะครับ ตามมาดูทางด้านท้ายรถกันดีกว่าครับ มาดูทางด้านท้ายรถครับ ท้ายรถเนี่ยไฟท้ายเนี่ยจะเป็น สอง ชิ้นนะครับ แยกกันนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี รหัส สามสองศูนย์ ดี โลโก้ บี เอ็ม อยู่ครบโหลดทุกอย่างนะครับ กันชนท้ายก็เป็นกันชนท้ายแบบสปอร์ต ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เรียบร้อยนะครับ ปลายท่อของเขานะครับ เป็นปลายท่อคู่ลักษณะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมต่างๆ ที่มีลักษณะของนะครับพลาสติกแบบดำกรอสแบบนี้หุ้มไว้ให้ด้วย หรูมากเท่มากจริงๆนะครับ เรามาดูในส่วนของฝาท้ายของเขาบ้างดีกว่านะครับ เปิดมาแล้วฝาท้ายเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงไม่เคยแกะออกมาใช้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของห้องเก็บของด้านหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่โตพอสมควรนะครับ กระเป๋าเดินทางใส่ได้แน่นอนนะครับ เรียกว่าผมเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับ ถึง สอง คนด้วยกัน กระเป๋ากอล์ฟต่างๆนะครับ ถุงกอล์ฟต่างๆนะครับ สามารถใส่ได้หมดทุกอย่างนะครับ ชุด First Aid Kit ครับ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นมาครบเลย เดี๋ยวตามผมไปดูในส่วนของด้านในครับว่า จี ยี่สิบ มีความหรูหรามากขนาดไหน รับรองแล้วว่าเห็นแล้วต้องซีดแน่นอนตามไปดูกันครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในตัวของ จี ยี่สิบ สามสองศูนย์ ดี ครับ ลักษณะกุญแจเป็นแบบนี้ เป็นลักษณะใหม่แล้วนะครับ ของเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Smart Entry ครับ เหยียบเบรกนะครับ กด Push Start ตรงนี้ครับ บริเวณหัวเกียร์ ติดแล้ว เครื่องติดมาเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เครื่องทำงานนิ่ง เรียบ เงียบดีจริงๆนะครับ ได้กลิ่นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเตะจมูกอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวหนังเองเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตัดกับวัสดุที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นลักษณะของสีอลูมิเนียมต่างๆนะครับ ก็ทำให้มีอารมณ์สปอร์ต แล้วก็เท่ไปในตัวนะครับ บ่งบอกชัดเจนว่าคันนี้เนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการดีไซน์ภายในขึ้นมาใหม่ มีความเท่มากขึ้น มีความหรูหรามากขึ้นด้วย ปุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Memory ตัวเบาะต่างๆ ได้ สอง ตำแหน่งปกติอยู่แล้วนะฮะ กระจกนะครับ ออโต้ทั้ง สี่ บานมาครบ ปรับกระจกนะครับ ซ้ายขวาพับกระจกกางกระจกได้เป็นปกติทุกอย่าง ปลดล็อกล็อกรถครับ อยู่แถวแถวมือเปิด มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อครับ ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้านซ้ายครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control ล็อกความเร็ว เพิ่มความเร็วลดความเร็วได้หมดทุกอย่าง ด้านขวาเป็นการเปลี่ยนโหมดครับ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนี่ แล้วก็ในส่วนของการเปลี่ยนโหมดเนี่ยจากเป็นปุ่มนะครับ กลายเป็นตัวเลื่อนเมาส์ scroll เล็กๆตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับ เปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุต่างๆนะครับได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับด้านหลังของพวงมาลัยครับด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของการไฟเลี้ยวการปัดน้ำฝนต่างๆอยู่ด้านขวาแล้วก็ในส่วนของการปรับพวงมาลัยครับเข้าออกนะครับขึ้นลงได้สี่ทิศทางโดยการดึงสลักจากด้านล่างของพวงมาลัยนั่นเองมาต่อครับในส่วนของเลขไมล์ของเจ้า จี ยี่สิบ คันนี้นะครับเลขไมล์ณปัจจุบันวันนี้ครับที่ผมได้รถมาเนี่ยวิ่งไปเพียง หกหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถคันนี้เนี่ยออกป้ายแดงมาตอนเดือน สิบสอง ปี สองพันสิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว BSI และ Warranty เนี่ยเหลือค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปต้องช่วงต้นแล้วนะครับคันนี้เนี่ยในส่วนของ Warranty เนี่ยมีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และ BSI เขาเนี่ยมีถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับ หนึ่งแสน โลกับ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกันนะครับมามาดูในส่วนของปุ่มไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟหน้าปิดไฟหน้าต่างๆนะครับมีไฟหน้าแบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้วก็เร่งแสงลดแสงในส่วนของจอหน้าปัดได้หมดทุกอย่างนะครับเป็นปุ่มที่ดีไซน์ออกมาแบบใหม่หมดแล้วช่องแอร์นะครับด้านหน้าเนี่ยมีด้วยกันถึงสี่ช่องนะครับขวาซ้ายอย่างละหนึ่งตรงกลางมีถึงสองช่องด้วยกันแล้วก็ในส่วนของหน้าจอ iDrive ของเขาที่เป็นลักษณะใหญ่แบบนี้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยหมดแล้วปัดได้นะครับใช้ทัชสกรีนเบาๆได้เลยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Navi นะครับ Radio Media ต่างๆเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ทุกอย่างใช้งานได้ครบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ทุกอย่างครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับมาดูในส่วนของ Vehicle Status กันดีกว่าครับ Mileage วิ่งไปที่ หกหมื่นหกพัน กิโลนะฮะเดี๋ยวผมจะดูหน่อยว่า Service History นะครับล่าสุดที่เขาได้เข้าศูนย์มานะครับวันแรกที่ออกจากศูนย์คือ สิบสาม กิโลเมตรครับวันที่ สิบ เดือน สิบสอง ปี สองพันสิบเก้า ครับแล้วก็เข้ามาทีละ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเป๊ะๆเลยนะครับเข้ามาทีละ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับเดือน สาม นี่เองนะฮะเดือน สาม นี่เองนะครับวันที่ สาม เดือน สาม เพิ่งเข้าไปครับ mileage อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันหกร้อย กับ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเรียกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับเข้าศูนย์ตรงระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น โลเลยต่อเนื่องครับเรามาดูในส่วนของการปรับแอร์ต่างๆนะครับที่เป็นลักษณะแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับเป็นแอร์แบบดิจิตอลแบบใหม่หมดแล้วนะครับตัวหน้าจอเล็กๆแบบนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับปรับองศาได้แยกอิสระซ้ายขวาแบบ Dual Climate นะครับซ้ายและขวาปุ่มหมุนเวียนภายในมีมาให้ครบนะครับ Mac เอ ซี เมนู เอ ซี ต่างๆไล่ฝ้าหน้าหลังมาครบหมดสัญลักษณ์ปุ่มชัดเจนไม่ลางไม่เลือนไม่ลอกไม่ล่อนเลยนะครับช่องแอร์ต่างๆสมบูรณ์มากๆนะครับสมบูรณ์มากนะครับแอร์เย็นมากๆเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นส่วนของ shortcut ต่างๆนะครับไม่ว่าใครที่จะใช้ในส่วนของ ปุ่ม Multi Function จากพวงมาลัยไม่ถนัดนะครับ ใช้ในส่วนของปุ่ม iDrive Shortcut ตรงนี้ไม่ถนัด แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดตรงนี้ไปได้ด้วยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Safe Station ทุกอย่างใช้งานได้ครบ เร่งเสียงเบาเสียง โดยการหมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มี shortcut หนึ่งถึงแปด มาให้ครบเลย ต่อเนื่องครับเรามาดูในส่วนของปุ่ม iDrive ของเขานะครับ เป็นลักษณะแบบใหม่แล้ว มีความแบนมากขึ้น แล้วก็มีความกว้างมากขึ้น scroll ง่ายขึ้นนะครับ จับถนัดไม้ถนัดมือนะครับ เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา ขึ้นลงได้หมดทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้เป็นปกติ scroll ซ้ายขวาได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม shortcut ต่างๆ สัญลักษณ์ชัดเจนมากนะครับ เหมือนรถใหม่จริงๆนะครับ media ต่างๆนะครับ Home นะครับ Map Navi ต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ อ่า Back Option โอ้โห มันสวยหรูเหลือเกินนะครับ ยอมจิตยอมใจเลยนะครับ ดู มาดูในส่วนของหัวเกียร์ครับ หัวเกียร์เป็นแบบใหม่แล้ว เป็นแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็มีตำแหน่งเกียร์ให้มองอยู่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยเป็นเกียร์แบบ Steptronic ด้วยนะครับ เวลาเลื่อนลงนะครับ เลื่อนดี บีบครับข้างๆ ลงมาดี ปัดซ้ายนะครับ สามารถ change เกียร์ได้จากหัวเกียร์ขึ้นลงแบบนี้นะครับ เกียร์ของเจ้า จี ยี่สิบ เนี่ยเป็นเกียร์แบบ แปด speed มาให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าจะกด park นะครับ ไม่มีนะ ในหัวเกียร์เลื่อนลงเลื่อนขึ้นไม่ได้นะครับ กดตรงหัวเกียร์ตรงนี้เบาๆครับ เป็น P เรียบร้อยแล้ว มาดูในส่วนของเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบนะครับ กดงัดนะครับ ตัวเบรกมือทำงานได้เป็นปกติ ออโต้โฮมีมาให้แน่นอน โหมดการขับขี่ครับ คันนี้มีมาด้วยกันถึง สาม โหมด ไม่ว่าจะเป็น Eco Pro นะครับ ประหยัดน้ำมันเลยนะครับ ดีเซลประหยัดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าวิ่งในเมืองอยากจะประหยัดจริงๆ ไป Eco Pro เลยครับ Comfort รวมถึง Sport มีมาให้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางทุกพฤติกรรมในการขับขี่เลยนะครับ Auto Start Stop มีมาให้นะครับ ตัว Parking Sensor มีมาให้ แล้วก็ในส่วนของ Traction Control นะครับ การบังคับควบคุมการลื่นไถลตรงนี้มีมาให้หมดทุกอย่าง เริ่มจะหลงรักแล้วครับสำหรับเจ้า จี ยี่สิบ นะครับ ภายในดูใหม่ดูหรูหรามากๆ แล้วก็รับประกันอยู่แล้วนะครับ ใครที่เป็นสาวก บี เอ็ม เนี่ยชื่นชอบในการขับขี่เนี่ยคันนี้เนี่ยผมว่าไม่แพ้คันก่อนๆแน่นอน เผลอๆจะดีกว่าด้วยด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าที่ดีกว่าได้รับการพัฒนามาแล้ว จี ยี่สิบ จึงเป็นรถที่เราเห็นตามท้องถนนโดยทั่วไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งทางด้านหลังครับ ซีรีส์สาม เป็นยังไงนั่งแล้วสะดวกสบายขนาดไหน ขอปรับองศาในการนั่งของคนขับแบบที่ผมถนัดก่อน แล้วจะไปดูกันว่าพอเหลือพื้นที่มากน้อยขนาดไหนตามไปดูกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านหลังของเจ้า จี ยี่สิบ ครับ ไม่คิดเลยนะครับว่ามันเป็นซีรีส์สามนะครับ แตกต่างจากตัว เอฟ สามสิบ เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ เรื่องการนั่งนะครับ ความสะดวกสบายในการนั่งพื้นที่ legroom headroom แล้วก็ในส่วนของหน้าจอ ในส่วนของแอร์หลังด้วยนะครับ ตัวองศาเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลหมดทุกอย่างแล้ว สามารถปรับได้นะครับ เป็นปุ่มเล็กๆ แบบนี้ไฮโซหรูหราเลยนะครับ แล้วก็จะมีในในส่วนขององศาของแอร์เนี่ยที่จะออกตรงกลางหรือออกตรงเท้าด้วย มี auto แอร์ auto มาให้เรียบร้อย เปิดปิดแรงพัดลมได้แยกกันซ้ายและขวาครับ ตัวแผงประตูของเขานะฮะจะเป็นลักษณะสีน้ำตาลนะครับ เดินด้ายสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ มีที่วางแก้วให้ หนึ่ง ใบทางด้านขวานะครับ และซ้ายอย่างละ หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เท้าแขนครับ ชัดเจนเป็นเอกลักษณ์นะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ที่เท้าแขนค่อนข้างที่มีความใหญ่และยาว แล้วก็ที่เท้าแขนเนี่ยจะมีในส่วนของที่วางแก้วให้อีกถึง สอง ใบด้วยกัน ใหม่สุดๆนะครับ ด้านหลังบอกเลยว่าแทบไม่มีใครนั่งเลยนะครับ รอยยับรอยย่นร่องรอยการใช้งานแทบไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ใครที่มองอยู่ต้องรีบมาดูแล้วนะครับ ตัวจริงสวยกว่าในภาพที่คุณเห็นแน่นอนครับ สุดท้ายครับ เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของหน้าตาเครื่องยนต์เจ้า จี ยี่สิบ หน้าตาลักษณะแบบไหน ตามไปดูกันครับ สุดท้ายครับเราจะมาดูหน้าตาของเครื่องยนต์เจ้า จี ยี่สิบ ครับ เครื่องยนต์ของเจ้า จี ยี่สิบ เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ สองพัน ซีซี Twin Power Turbo ครับ ยนต์ดีเซลนะครับ ให้พละกำลังเนี่ยเหลือเฟือแน่นอนนะครับ ใครที่เป็นสาวก บี เอ็ม Bimmer ต่างๆนะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ เทอร์โบเนี่ยพอเพียงอยู่แล้วในการซิ่งในการขับแบบตอบสนองความต้องการในอยากจะซิ่งเมื่อไหร่นะครับ คันนี้ตอบสนองได้แบบทันควันทันท่วงทีแน่นอน แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานเลยครับ ใสสะอาดมากๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีซึมไม่มีย้อย ไม่มีย้วยนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ น้ำยงน้ำยาแอร์ทุกอย่างพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ รับประกันเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ จี ยี่สิบ ครับ รหัส สามสองศูนย์ ดี ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ อาร์ เอช ดี นะครับ รถนะครับออกเดือน สิบสอง ครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ มี BSI กับ warranty เหลือยาวๆเลยนะครับ BSI เนี่ยเหลือถึงปี สองพันยี่สิบห้า และ warranty ของเขาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกว่าซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ราคาครับผมขอขายเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุณจะได้เป็นเจ้าของเจ้า จี ยี่สิบ สามสองศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลล้วน ไมล์วิ่ง หกหมื่นหกพัน นะครับ warranty BSI เหลือยังไงก็โทรมาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และช่องทางทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับ ติดตามได้เลยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับ AB Premium ด้วยนะครับ วันนี้ผมฝากไว้ด้วยกับรถใหม่แบบนี้ ไม่มีใครไม่ชอบแน่นอนลาไปก่อนครับ สวัสดี
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.